สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่ 4 กรกฎาคม 2529 ในช่วงเช้านั้น ตรงกับเช้าวันศุกร์แรม 13 ค่ำเดือน 7 ของปีขาลเสือไฟ คุณมีเลข 3 เลข 9 เป็นเลขนำโชค และมีสีเขียวสีทองเป็นสีถูกโฉลก สำหรับคำถามที่คุณถามถึงการงานและการเงินว่า ต่อไปในอนาคตจะเป็นอย่างไรนั้น ความมั่นคงทางการเงิน และความก้าวหน้าในอาชีพการงานของคุณนั้น มีอยู่สองปัจจัยหลักที่สร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณและครอบครัว และสิ่งแรกที่ลายมือแสดงออกมาให้เห็นก็คือ เส้นชีวิตที่มองเห็นชัดเจน มีรูปร่างเหมือนกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว และทั้งสองข้างก็โอบล้อมเนินศุกร์ไว้ได้ทั้งหมด เส้นชีวิตแบบนี้มีความหมายถึงครอบครัวที่มั่นคง และความมั่นคงนี้ก็ยังรวมไปถึงฐานะการเงิน และแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีกันภายในครอบครัวของคุณด้วย อีก